สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ
เค้ก เค้กหนูนะ เค้กพี่อันออนิว
นี่แพรมาถืออันนี้มันมี
อิหยังนั่นได้หยังมานั่น เค้กมันคือมีเค้กน้อยเนาะบาดนี้
ไม่ใช่เหรอ
เอาวันเกิดผู้ใดวันเกิดผู้ใด
วันเกิดนิวเยียร์
เอาวันเกิดนิวเยียร์ว้ายโอ้เนี่ยเซอร์ไพรส์แล้ว เนี่ยมหาตะกอนใหญ่เค้กจั่งซี้แบบกะทัดรัดเลยเนี่ย
มาทำด้วยใจค่ะ
แม่น เน้นๆแคนๆน่ะเน้นในใจเลย
มันแข็ง
น่ากินจัง
ผู้ใด add ผู้ใด add มาเป็นหมู่ป๋าฮะ เออมัน add มาเป็นหมู่เด้บ่ธรรมดาเด้น่ะเพชรยา
เผ็ดจ้า
<laughs> ว่าท่านตอบรับมันอยู่คันตอบรับมันต้องคุยเด้
น่าน
เออตอบรับต้องคุยเด้บ่แม่น add มาซื่อๆมาจอบ ฮะมาส่องเฟซซื่อๆเด้ โอ้วันนี้อากาศร้อนเดี๋ยวดึกๆกลางคืนอีกหนาวอีก
แพงไหม
เย็นจ่อยๆแล้วมื้อนี้
เปลี่ยนแปลงอืม
ใช่อยู่นะ
กลางเว็นนี่ร้อนเลยร้อนบักคัก
มี เขาอยู่ในอเมซอน
เอาอ้ายจะเอาลังมานั่นลูก
เอาล้างตัวอะไร
ไม่เป็น
ใช่แล้วแต่ว่าไปพักแรกเมื่อคืนนี่เสียงหมด
เสียงเบิดอีกคือเก่า
ขนาดว่าได้ไปยังได้กินหมูกระทะแล้วก็นอนอยู่หัน
พักฮะ แม่นบอกมันพักแรมอยู่หน้าสั้นเล่าบ่
บอบไดีมาเพราะว่าเมื่อคืนนี่เป่าวัด
เฝ้าวัด <laughs> จำศีล
อีหลี บ่มีฮอดปัญญามาเบิ่งหมอลำจากหมอลำไม่ไกลเขาเล่นแล้ว
มัน มันเข้าดาวอยู่ในวัด
หนาวบอกค่ะเครื่องไว้สิมา
นะ
ได้ไป
หน้าหน้าปกสวยๆนะถือผู้ละอันแล้วถือผู้ละอันนะ
เพราะว่า ถ้าเป็นค่าแรงต้นหลิวแต่มีเจนนะฉันจะรู้ลูกฉันเป็นคนเขียนบิลให้
หนึ่ง สอง เอาเลยตัวนี้ เอาตอนนี้เลยดิ
เอาแค่ค่าแรงแดนเซอร์
เอาเลย
ต้นหลิวฉันก็เอา เดี๋ยวกลางคืนมันไม่มีเวลา
เออเนาะจักหน่อยก็รำจักหน่อยก็รำถวายกันแล้ว
ไปรำถวายอีก ทุ่มครึ่งไหว้พระสองทุ่มรำถวาย
น่ะ มีเวลาช่วงนี้ก็เยอะเลย ที่จะสิ ร้านอยู่ใหญ่ๆลูก
Happy birthday ค่ะคนสวย อย่างนั้นว่ามีเวลาแหม่ก็เล่นเราแบบนี้เลย
เอาตะเวนเลยมื้อนี้
บาร์บี้สองวันนี้
ป้าด Happy Happy Birthday ท่ามกลางแสง
กลางแสงเลยมื้อนี้
แฮปปี้บอส
สวงไปดีตื่นไป
โอ้วันเกิดน้องนิวเคลียร์
โอ้ย
<laughs>
เอา อ่า อันนี้เอาใส่บนเนี่ย เอา
ไม่ใช่หรอ ย่างได้เลย
มองหน้าอย่างแพง
<laughs> มองมันมองหน้าหาเรื่อง
อืมก็ธรรมดาแหละเนาะมือนี้มือนี่ร้อนบอกของหู
เออ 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 เออ
โอ๊ย อีบ่สวย บ่สวย
ระวังมันจะเอาไข่ใส่เด้อ
แม่ไม่ได้ไข่เด้แม่เสียงแหบไปเสียง แหบย้อนได้เล็กน้อยไม่ได้แหบย้อนล้ำเดิมเรื่องร้องนี่ล้ำ
โรงเรียนปิดบ่ ฮะ โรงเรียนปิดหรือหรือล่า
เปิดวันที่ห้า
ฮะ ฮะ
เปิดวันที่ห้า
เปิดวันที่ห้าโอ้คือปิดโดนแต่ปิดปีใหม่บ่ ปิดปีใหม่ฮอดวันที่ อยู่ชั้นใดอยู่มใดปไหน
ปสอง
ปสอง กินข้าวหลายๆปสองคือตัวน้อยแท้
ไม่มีไข้ค่ะพ่อเหลือเหลือแค่ไอค่ะพ่อ
แต่ดีขึ้นเยอะแล้วแหละหน้าตาสดใส
เหลือแต่ไอก็สิ
แม่ไอนี่มันจะอยู่ประมาณสองอาทิตย์
นั่นประการว่า
ถ้าไอเนี่ยก็อยู่สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์เนี่ยเป็นมาแล้ว
เอ้อถ้า I love you เด้
กินยายังก็บ่เศร้าต้องหมดอายุมัน
ผู้จัดการ ถ้า I love you เด้
อ่าสองอาทิตย์น่ะหายเลย
ถ้า I love you
Happy New Year นะคะพ่อ
Happy New Year เฮงๆปังๆรวยๆทุกคน
อ่าสาธุลูก
ไปไปบ่ได้เอิ้นข่อยยังแต่ว่าเอิ้นยัง
เอ้า
ฮะ
<laughs> ไปกินข้าวต้ม
กินข้าวต้มบอบอบอ เอิ้นทุกก่อน
แม่ดวงสวัสดีครับ
เอา
โอ้แม่ดวงทำหน้าที่แทนประตุยแล้ว
นั่นวันนี้แม่เป็ดแล้ววันนี้ลูกซ้อมแม่เป็ด
นั่น
อ่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ดวงบ่นี่
เสียงเปลี่ยนแล้วแม่
แม่ดวงเสียงเปลี่ยนแล้วบาดนี้
อื ม
น้องพอเตอร์มา
มันต้องเป็นกันทุกคนอีหลีบ่อยู่นี่
ชั่วโมงหนึ่งแหละ
ผมขอปฏิเสธซะ ผมขอปฏิเสธซะ
ตอนที่กลับรถอยู่ได้แวะก่อนเรา
อืม
ตอนเช้า
เออ
หนูกับพ่อรู้ว่า
เออ
น่าไล่ใจลูกสาวอีกแล้ว
ตำรวจ
ตีสี่
มาหาเนี่ย
ตำรวจมาจับไผนี่
ดูเนี่ยเนี่ย อีหลาเป็นไงคะ หนูใช้แล้วแม่เหลือแต่อันเนี่ยจ้ะจังหน่อยเสียงเปลี่ยน
เดี๋ยวจะไอ นอนนแนบเนี่ย
สิมาหาตาเอี่ยสิมาหาตาเอี่ยสิกลับบ้านก่อนนั่นดอก
เศร้าไอแล้วเดี๋ยวเพื่อน
ลุกขึ้นดีๆ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไอ
เอฟ ซี ตัวจริง
เออ
อัดยาหลายๆพักผ่อนมันพ่อ
อยากกลับไป
มีมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะ
เอาซื้อเอาซื้อ
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ซื้อโดนัทมาฝากเอี่ยอีกเด้
เซอร์ไพรส์พี่
ง
โดนัท
ฮักแพง
าน
อืมโดนัทว่าซั่น
โอ้ยกินได้บ่เนาะปานนี้โดนัทก็ได้
ต้องเฝ้าเฝ้าเต้นน้ำใหญ่ดิเด้ดิอย่าไป
อืม
เอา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 
ออกฉากนอกเลยลูกอ้าวผู้ใดมาลืมเห็นมานะ
อืม
ลืมเห็นลืมเห็น
สวัสดีครับเร็ว
เพชรจ้า
สวัสดีพี่ยังลูกเอ
เอ้
ๆอันนี้
อ
ย
พี่นี่อันนี้พี่สวัสดีครับ
อันนี้
ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้สักที่
นี่นี่อยู่สั้นไหนเหรอ
อืมอืม
เอามีหมูเหรอบัดเนี่ย
สั้นไหนล่ะ
พออะไร
เออ
อยู่ปอใดลูก
คือพ่อ
สอง
ปสองนี่ปหนึ่ง
ปสองครับปสองครับ
เอา
นานกู
มาแล้ว
อ้าวปสอง
เป็นเพื่อนกัน
เอาปหนึ่ง
ตั้งนานแล้วเป็น
เป็นเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนกัน
กันตัวนี้
กัน เออ
เพื่อนที่อย่างเพื่อน
มีเพื่อนเล่น
สองเท่าใหญ่ก็สองเท่า
กิน
เออเพื่อน
เออใหญ่กว่า
กินพายุ
เพื่อนเพื่อนน้อยเพื่อนน้อยเพราะมากินเขาเพื่อนน้อย
เพชรจางบ่กินข้าวเว้ย
เดี๋ยว
เอาเธอกาแฟกาแฟ
ไปเล่นกับเพชรจ้า
เอ้า
เออ
มันจะว่าหลับว่านอน
ตายแล้ว
พี่ทำเนี่ย
โอ
แบงคอฟฟี่
้
เดี๋ยวไปเล่นกับ
ตาย
กาแฟร้อนนะคะกาแฟ
เอ่อ
อ่า
ร้อน
มีหมูเล่นแล้วเห็นว่าหน้าว่าบ่
เพชรจ้า
เอาเพชร
มา
ชื่อเพชรจ้า
จ้าคือบอกกุ้งมาฝากน้ำแหน่เห็นย่างอยู่
เออย่างกุ้งเมื่อคืนนี่
เพชรจ้านี่อาเธอร์ไปเล่น
เหลือแต่เปลือก
แล้วหนูก็ได้กินสองตัว
เตี้ยผู้ใดกินเบิร์ดเพชรจ้าอ่ะ
เฮ้ยกินหลายกว่ามูลเพชรจ้า
กินยัง
กินกุ้ง
ย่างพร้อมนี่เมื่อคืนย่างเห็นใหญ่พร้อม
เห็นแต่
เข้าดาว
อ้าวใครกินเนาะบ้านเนี่ยสงสัยซอหอแหม่มบ่ล่ะ
นั่ น กูย้านสอหอแล้วสอหอเออ
บอกแม่เมียมบ่ฮึแม่เมี
สอ
แม่แหม่ม
ยมย่างย่างแม่นอยู่เนาะ
หอแล้วงานนี้ ทั้งย่างทั้งกินผู้เดียวสอหอ
ทั้งย่างไปน้ำกินไปน้ำแม่เมียม
นั่น
เอ้ยแม่เมียมเอ้ยซอหัวแม่
เออกุ้งจักกิโลเพชรจ้า
ซอหัวแม่ แม่เมียมได้ฉายาใหม่เด้
บ่พอกิโลพอ
บ่พอกิโล
ซื้อไปหน่อยซื้อร้านมาล่า
เมื่อคืนผ้า เข้าดาวอยู่ตลาดต้นตาล
อืม
อืม
ขอนแก่นบ่คะพ่อ
เพิ่นไปขอนแก่น
เอาเมื่อคืนผู้ใดมา
โอ้
มนแค้นกับไอ
อ๋
้
อ
มนแค้นกับไหมไทยมันใจสิง
เมื่อคืนแม่ว่าสิมาเบิ่งแม่ติ๋มแม่ลุกบ่ขึ้นแม่ไข่บ่มาเลย
อยู่นี่บ่จ้ะ
ใช่
อื
ร้านเราเมื่อคืน
ม โอ้แต่ว่าก็มันคนเป็นไข่เนาะไข่หลาย
แม่นเป็นเมื่อวานนี่แม่
กูมามื้อนี้มาสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโลนี่มัน
ยิงยาวเลย
ออกออกพุ่นบ่ายโมง
บอก
ผมเห็นอย่างประธานย่านรถติดไหม
เงินอยู่ตายว่า
มื้ออื่นบ่ไกลดอกสี่ร้อยกว่าโล
นี่มา ติดอยู่อันแยกบางไผ่
ผมมาหันผมรู้ว่ารถติดแต่ผม
จักโลค่ะ
สี่ร้อยห้า
มา
สามสิบนาที
สิบโลมื้ออื่น
มันมีห้องพัก
ผมมาทางพยัคฆ์เลย
สองไฟแดงสองไฟแดง
สี่สิบโลไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแห
แม่นนั่นแหละ
ต่อกัน
ละพอกับว่าสี่ร้อยซื้อกับสี่สิบมาแล้วลูก
ผมมาทางพยัคฆ์ทางพี่มาเลย
มันมีที่พัก
หูขันมาทางเงี้ยติดแต่
ครับพี่น้องอำในสนิทแล้วพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับ
อยู่ การสามกิโล
ยังดก
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับฮักแพง
ที่ไหนคะ
ที่
วรัญญาภรณ์
นี่แหละหน้าหารเตยอ่ะใช่
ที่นู่นเหรอแม่
สวัสดีครั
งานพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
บ
ของละจักบาท